คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอภาพวาดลักษณะเป็นภาพวาดแบบโบราณ คือตอนแรกก็เข้าใจว่าปู่ย่าตายายน่าจะวาดเอาไว้นะคะ แต่ผลปรากฏพอดูให้ลึกไปกว่านั้นแล้วคล้ายๆกับภาพวาดที่ผาแต้มเลย แน่นอนถ้ามันเหมือนกันขนาดนี้เนี่ยอายุน่าจะไม่ต่ำกว่า 3,000 ปีนะคะ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปแล้วนะคะ ในจุดนี้ค่ะ 3 กิโลเมตรกว่าๆค่ะ เข้าไปตรวจสอบภาพวาดแห่งนี้แหละค่ะ ที่ถ้ำฝ่ามือแดงนะคะ อยู่ที่คำเขื่อนแก้วค่ะ ก็จะเป็นภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์นะคะ จะเป็นภาพสัตว์นั่นแหละ มีช้าง วัวแม่ลูก แล้วก็ภาพฝ่ามือค่ะ ลักษณะจะเป็นตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ แต่บางส่วนเนี่ยมันก็จะลบเลือนไปบ้าง หลุดหายไปบ้างตามกาลเวลา หรือว่ามันเสื่อมสภาพไป อายุน่าจะใกล้เคียงกับภาพวาดที่ผาแต้มเนี่ยกว่า 3,000 ปีแล้วนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นการบันทึกเรื่องราวในสมัยก่อนนะคะ ไปถามผู้ใหญ่บ้านศักดิ์ชัยสุขเสริมค่ะ ผู้ใหญ่อยู่แถวนี้ ผู้ใหญ่บอกโอ้ยตอนแรกก็มาดูกับชาวบ้านนั่นแหละ ก็คิดว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็วาดกันเอาไว้เป็นราบธรรมดา แต่ทีนี้มันไม่ใช่แฮะ ตัวของผู้ใหญ่เองกับทหารมาลาดตระเวนดู ก็เลยแจ้งไปที่กรมศิลปากรให้มาตรวจสอบหน่อยซิเพราะว่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่มีความสำคัญมากจริง ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทางด้านของกรมศิลปากรเข้าไปแล้วนะคะ พิสูจน์หลักฐานทางโบราณคดีนี้ค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง